แบบขนาดซุมื้อนี่รถหน้าบ้านนี่ก็ยังบ่เคยแห้งเลย รถก็ไปจอดตลอด ใช้ความมึนยังอยู่นั่นแมนอยู่คุณพี่ค่ะ แมนอยู่ก็ยังตีเนียนตีมึนไปค่ะก็ลองเบิ่งกะนั่นแหละค่ะ เพราะว่า story นี้ก็ยังบอกว่าเรายังมีอะไรให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆอยู่ แต่ว่าแม่สมศรีบ่แน่ใจว่า เมื่อคืนนี่เพิ่นไปงานนำอีหลาหน่อยบ่แต่ตอนที่ว่าพ่อนนท์ส่งน้องขึ้นรถเฮาบ่เห็นเด้อค่ะเฮาเห็นแต่ว่าครูหมอนอิง แมนค่ะ สวัสดีครับ จริง จริงอย่างที่ว่าการที่จะพูดอะไรก็ควรไตร่ตรองก่อนแมนค่ะ สวัสดีนะคะ คุณโตบ้านโคกขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ นั่นแหละค่ะ พี่น้อง คือบางที ก็บ่แม่นว่าสิสักแต่บอกคือเฮาคือกันพี่น้องบางทีเรา เพราะว่าเราเป็นสื่อเราใช้ส่วนนี้ในการที่จะบอกต่อต่อยอด บางที่เฮาใส่คำเว้าใดบางที่เฮาบ่ได้กลั่นกรอง อาจจะเว้าผิดไปแน่ ถ้าพาดพิงถึงบุคคลใดก็ตามแต่ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนค่ะ ต้องรอการจัดการต้องรอการจัดการเรื่องว่าสิไปถึงไสที่เป็นแน่นอนเพิ่นละ เพิ่นว่าสิเฮ็ดฮั้วแม่นบ่คุณพ่อสุนทรบุญวาสนาก็อยากให้เฮ็ดฮั้วแบบสูงๆพุ่นล่ะเนาะพี่น้องคะ เพราะว่าน้องเป็นศิลปิน อันนี้เฮาก็เข้าใจอยู่ เป็นศิลปินที่ มีชื่อเสียงบอกเลยว่าน้องมีชื่อเสียงระดับประเทศด้วยซ้ำพี่น้อง เออพี่น้องคอยอยากให้เจ้าเขาไปเบิ่ง อันในบ้านพ่อเอก เพิ่นลงไว้ประมาณ2มื้อแล้วล่ะพี่น้องคะช่วงที่ว่าอีหลาหน่อยเฮาเป่าขลุ่ยให้น้องหมาฟังไหมคะป๊าดอีหลาหน่อย อีหลาเป็นซุปตาร์เด้ค่ะ <laughs> อีหลาเป็นซุปตาร์เด้ค่ะพี่น้องคะ FC บ่ได้แต่คงไม่ใช่เดินเข้าออกบ้านง่ายๆ แมนค่ะ แมนค่ะ คุณพี่มดเขียว อันนี้คุณบอกถืออยู่ค่ะ เพิ่นก็มีโครงการว่าสิเฮ็ดอยู่แม่นบ่เพราะว่าตอนนี้บ่มีรั้วเนาะอย่างที่เฮาเห็นน่ะเนาะพี่น้องคะผู้ใดสิไปผู้ใดสิมาก็เลี้ยวรถเขาได้ง่ายๆเลย เฮงๆเด้อค่ะพี่น้องเฮงๆสุผู้สุคน อาจจะเวียนหัวจักหน่อย ขออนุญาตขออนุญาต ต้องไปดูน้องให้มีความสุขอันไหนทุกข์จะไม่ต้องไปดูแมนแมนแมนคุณพี่คะใช่แล้วถ้าเราชื่นชอบในสิ เฮาฮักในเสียงเพลงน่ะเฮามีแตะมวนกระมวลลุ้นเลขก่อนค่ะไปค่ะไปค่ะขอยสิลงแล้วพี่น้องเพราะว่าค่อย ค่อยจะไปทำงานแล้วพี่ปิ๊กขอบคุณหลายๆพี่น้องค่ะขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณที่มาให้กำลังใจขอบคุณทุก love ทุกไลค์พี่น้องค่ะขอให้เฮงๆรวยๆสุผู้สุคนผู้ใดที่เขามาลูกสาวของพ่อแม่สร้างความสุขใครที่คิดไม่ดีกับน้องกับลูกสาวก็จะอยู่ได้ไม่นานแมนแมนแมนอีหลีแมนค่ะเพราะว่าบอกเลยว่าน้องมากับดวงน้องมากับบุญวาสนาน้องสร้างความสุขน้องสร้างรอยยิ้มน้องสร้างเสียงหัวเราะให้กับพ่อพ่อแม่แม่น้องมีบุญเด้พี่น้องขาน้องมีบุญเด้ที่หลายๆคนเวลาได้ฟังเสียงน้องเนี่ยคือแบบว่าเฮาเกิดความฮึบเฮาเกิดความสุขน่ะว่าจะออกแต่ <laughs> บ่ได้ซื้อขอบคุณค่ะขอบคุณเด้อค่ะบ่ได้ซื้อบ่ขอให้เฮงๆรวยๆสุผู้สุคนนั่นแหละค่ะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาไปแล้วเด้อพี่น้องคะไปแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้เกิดมาได้บ่โดนขอบคุณหลายๆขอบคุณนะคะคุณพี่มดเขียวสุผู้สุคนเลยพี่แสนบ่าวราวพี่ปิ๊กพรพรหม FC สาวหน่อยเลยโตบ้านโคกลูกสาวของพ่อพ่อพ่อแม่แม่สร้างความสุขใครที่คิดไม่ดีกับอีหลาจะอยู่ได้ไหมเนี่ยอันนี้พี่เบาถึงอีหลีพี่เบาถึงอีหลีค่ะคุณพี่ขาแมนค่ะน้องเกิดมาเพื่อสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มน้องมีบุญวาสนาน้องเฮ็ดให้ FC เวลาไปเบิงนี่มีความสุขมีรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความสุขด้วยค่ะได้ไหลผากออกมาพี่น้องคะหลายๆคนเลยเฮาหาเหตุผลบ่ได้คือกันว่าเป็นหยังคือต้องหักนางเฮาก็หาเหตุผลบ่ได้ผู้ใดฮู้เหตุผลใดพิมพ์บอกข่อยแน่พี่